สวัสดีพี่น้องชาวน้ำเงินเหลืองแดงทุกท่านดิฉันนางสาววิภาดาหมุสิริขอนำพาทุกท่านท่องโลกแห่งจินตนาการไปพร้อมกับพวกเราชาวคณะสีทับทิม โดยในปีนี้คณะของเราขอนำเสนอสำหรับคอนเซ็ปต์ที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณล้วนมีคุณค่าในตัวเอง และเชิญพบกับเหล่าบาร์บี้จากคณะสีทับทิมที่จะทำให้ทุกท่านอบอุ่นหัวใจไปพร้อมกันนำโดยผู้ถือป้ายคณะสีทับทิมนายธีรวิทย์ศรีสุวรรณและนางสาวกฤษอรมุกดา ตามมาด้วยผู้ถือธงคณะสีนางสาวกนกพรนวลแย้มประธานคณะสีทับทิม ถัดมาคือคทากรของคณะสีทับทิมคทากรไม้ที่หนึ่งนายอรวัฒน์เมืองสุขคทากรไม้ที่สองนายณัฐพัฒน์แก้วรื่นคทากรไม้ที่สามนางสาววิชยาพรกมลวิทยานันท์